หุ้นกู้บริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับหรือ iNet นะออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 1 ปี 10 เดือน 3 วันนะครับให้อัตราดอกเบี้ย 5.15% นะครับ อัตราดอกเบี้ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับอายุของตัวหุ้นกู้ บริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชนยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันนะครับซึ่งผู้ออกมีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอน ออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 1 ปี 10 เดือน 3 วันให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 5.15% ต่อปีนะครับจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนเปิดให้จองซื้อ 13 14 15 มีนาคม 2566 นะครับอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับเสนอขายหุ้นกู้ระยะยาวชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้และผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอนนะครับอายุ 1 ปี 10 เดือน 3 วัน นะครับจำนวนเสนอขายไม่เกิน 500,000 หน่วยมูลค่าเสนอขายไม่เกิน 500 ล้านบาทมูลค่าตราไว้หน่วยละ 1,000 บาทราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาทผู้ออกหุ้นกู้ไม่มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้และผู้ออกหุ้นกู้เสนอขายกับผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้นนะครับผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดบริษัทหลักทรัพย์เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดมหาชนผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ระยะเวลาการเสนอขาย 13 14 15 มีนาคม 2566 นะครับ คำเตือนก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้เงื่อนไขของตราสารหนี้รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้นี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ ตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือไม่ได้เป็นการประกันราคานะครับ ผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายแต่อย่างใดนะครับทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายถือเป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้นะครับ เพราะนั้นโปรดทำความเข้าใจในสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนนะครับและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ